แพร่เองค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกสำรวจความเสียหายในเรื่องของพื้นที่การเกษตรเพื่อจะเร่งให้ความช่วยเหลือค่ะ ที่วัดสำริดที่บุญบ้านศพปากตำบลแม่เกิงอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นายประภัสร์โพธสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่มาติดตามการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยรวม 8 อำเภอ 56 ตำบล 288 หมู่บ้านได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมานะคะโดยให้เจ้าหน้าที่เข้าสำรวจความเสียหายแล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้กับเกษตรกรภายใน 15 วันให้แล้วเสร็จทั้งหมดพร้อมกับแนะนำให้เกษตรกรรวมกลุ่มในรูปแบบวิสาหกิจชุมชนเพื่อจะได้มีผลผลิตและการตลาดที่ชัดเจนสนับสนุนให้มีตลาดกลางในการรับซื้อและขนส่งสินค้าทางการเกษตรซึ่งมีสินค้าหลักก็คือส้มเขียวหวานนะคะขณะเดียวกันก็จะให้งบในการขุดเจาะบ่อบาดาลระบบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะซึ่งก็มีถังส่งน้ำเพื่อจะแก้ไขปัญหาภัยแล้งน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็น้ำการเกษตรในพื้นที่บ้านหมู่ 5 แล้วก็หมู่ 6 ตำบลแม่เกิงหมู่ละ 1 บ่อค่ะ
โอกาสเดียวกันนี้นะครับได้มอบข้าวสารมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานแก่ประชาชนที่เลี้ยงโคและกระบือและทีมสัตวแพทย์เองก็โดยได้คอยให้บริการทั้งการให้คำแนะนำในการดูแลสัตว์เลี้ยงสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรที่ต้องการเพาะปลูกภายหลังจากที่น้ำลดครับ ก็เป็นทางเลือกแล้วก็เป็นการช่วยเหลือ